จะเป็นยังไงหากแกมโตบอกทุกคนว่ามีประเทศหนึ่งในอาเซียนที่ทำตัวเป็นตัวป่วนอย่างต่อเนื่องมามากกว่า 38 ปีแล้ว สร้างปัญหาให้ประเทศไทยตั้งแต่การเผาสถานทูต การรุกล้ำชายแดน การใช้ศาลระหว่างประเทศเป็นเครื่องมือกดดัน ไปจนถึงการขัดขวางกลไกอาเซียนทุกครั้งที่มีมติที่ไม่ถูกใจ และที่น่าตกใจที่สุดคือ ตอนนี้อำนาจได้ถูกส่งต่อไปให้คนรุ่นใหม่แล้ว แต่พฤติกรรมตัวป่วนนี้ยังกลับคงดำเนินต่อไป เพราะระบบที่สร้างขึ้นมานั้นถูกออกแบบมาให้สืบทอดอำนาจแบบราชวงศ์ในรูปแบบสมัยใหม่ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนอาจจะรู้สึกแปลกใจ เพราะเป็นเรื่องของประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ๆกับเรา ห่างจากประเทศไทยเพียง 803 กิโลเมตรเท่านั้น แต่กลับมีพฤติกรรมที่ค่อนข้างน่าปวดหัวสำหรับทั้งประเทศไทยและองค์กรอาเซียนโดยรวม เรื่องราวที่เราจะพูดคุยกันวันนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่เป็นปัญหาที่สะสมมาหลายทศวรรษแล้วค่ะ และกำลังทวีความรุนแรงขึ้นในยุคที่จีนขยายอิทธิพลในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และ Gamtoh Talkative ในคลิปนี้จะพาทุกคนไปทำความเข้าใจว่าทำไมกัมพูชาภายใต้การปกครองของฮุนเซนและลูกชายอย่างฮุนมาเนตถึงได้กลายเป็นตัวป่วนที่สร้างความไม่มั่นคงให้กับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มาตลอด และจะมาวิเคราะห์ถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เพื่อที่จะให้เข้าใจปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะคะ แกมโตต้องพาทุกคนเนี่ยย้อนกลับไปดูที่รากเหง้าของปัญหานี้กันก่อน เพราะที่กัมพูชาเป็นแบบนี้ได้ มันไม่ได้เกิดขึ้นในวันเดียว แต่มันมาจากมรดกทางประวัติศาสตร์ที่ทำลายล้างกันอย่างสิ้นเชิง ในช่วงปี 1975 ถึง 1979 กัมพูชาต้องผ่านเหตุการณ์ที่โหดร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ นั่นคือการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวเขมรภายใต้การปกครองของเขมรแดง ในช่วงเวลาเพียง 4 ปีนี้ ประชากรจำนวน 1,500,000 ถึง 2 ล้านคนเสียชีวิต ประเทศหนึ่งที่สูญเสียประชากรไปเกือบ1ใน4ของทั้งประเทศ ถ้าเทียบกับประเทศไทย ก็เหมือนกับว่าเราสูญเสียประชากรไป 16 ล้านคนในเวลาเพียง 4 ปี การทำลายล้างครั้งนี้ไม่ได้ทำลายแค่ชีวิตเท่านั้นค่ะ แต่ยังทำลายโครงสร้างทางสังคม การเมือง ระบบการศึกษา ระบบสาธารณสุข และที่สำคัญที่สุดคือ ความไว้วางใจต่อระบบประชาธิปไตย เขมรแดงได้กำจัดคนที่มีการศึกษา ปัญญาชน ข้าราชการ และแม้แต่คนที่ใส่แว่นตา เพราะถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของการมีการศึกษาการทำลายล้างครั้งนี้ทำให้กัมพูชาสูญเสียโครงสร้างทางสังคมที่จำเป็นสำหรับการสร้างประชาธิปไตย และสร้างความบอบช้ำทางจิตใจที่ส่งผลต่อพฤติกรรมทางการเมืองของประเทศมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ หลังจากการล่มสลายของเขมรแดง กัมพูชาตกอยู่ในสภาวะสับสนวุ่นวาย ประชาชนที่รอดชีวิตมาได้ต้องเผชิญกับโลกที่เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ไม่มีสถาบัน ไม่มีระบบ ไม่มีผู้นำที่เชื่อถือได้ และที่สำคัญคือไม่มีความไว้วางใจซึ่งกันและกันนั่นเองค่ะ สภาพแวดล้อมเช่นนี้กลายเป็นดินที่อุดมสมบูรณ์สำหรับการเกิดขึ้นของระบอบเผด็จการ ท่ามกลางความโกลาหลและความสิ้นหวังนี้เอง ชายหนุ่มคนหนึ่งก็ได้เห็นโอกาสในการเข้ามาครองอำนาจ ชายหนุ่มอายุเพียง 33 ปี ชื่อฮุนเซน ได้ขึ้นสู่อำนาจ และนี่คือจุดเริ่มต้นของระบอบเผด็จการที่จะครองประเทศมานานถึง 38 ปี จนถึงเมื่อไม่นานมานี้เขาได้ส่งต่ออำนาจให้กับลูกชายของเขาเอง ซึ่งถ้าเทียบกับประเทศไทย ก็เหมือนกับว่าเรามีนายกรัฐมนตรีคนเดียวตั้งแต่ปี 2530 จนถึงปัจจุบันนั่นเองค่ะ ที่น่าสนใจคือฮุนเซนไม่ได้เป็นนักการเมืองในระบบประชาธิปไตย เขาเริ่มต้นจากการเป็นทหารในกองทัพเขมรแดง แต่ต่อมาได้ถูกขับไล่และหลบหนีไปยังเวียดนาม และเมื่อเวียดนามเข้ายึดกัมพูชาและขับไล่เขมรแดง ฮุนเซนได้กลับมาพร้อมกับกองทัพเวียดนาม และค่อยๆปีนขึ้นสู่ตำแหน่งอำนาจสูงสุด การขึ้นสู่อำนาจของเขาไม่ได้เกิดจากการเลือกตั้งที่เสรีและยุติธรรม แต่เป็นผลมาจากการสนับสนุนของเวียดนามและการใช้กำลังทหาร สิ่งที่ทำให้ฮุนเซนสามารถครองอำนาจได้นานขนาดนี้ ไม่ใช่เพราะเขาเป็นผู้นำที่ดี แต่เป็นเพราะเขารู้วิธีรวบรวมอำนาจผ่านเครือข่ายผลประโยชน์อย่างชาญฉลาด เขาได้สร้างระบบบ้านใหญ่ที่แต่ละตระกูลมีบทบาทและรับผิดชอบดูแลหน่วยงานต่างๆ ทั้งทหาร ตำรวจ หน่วยข่าวกรอง ระบบศาล และธุรกิจ การแบ่งปันอำนาจแบบนี้ทำให้ทุกคนมีส่วนได้ส่วนเสียในการรักษาระบอบนี้เอาไว้ นอกจากนี้ฮุนเซนยังใช้กลยุทธ์แบ่งแยกและปกครองอย่างชาญฉลาดค่ะ เขาสร้างความขัดแย้งระหว่างกลุ่มต่างๆ เพื่อปกป้องการรวมตัวต่อต้าน และใช้ความกลัวเป็นเครื่องมือควบคุม คนที่ต่อต้านเขาจะเผชิญกับการข่มขู่ การจับกุม และแม้แต่การสูญหาย ระบบนี้ทำให้เขาสามารถปกครองด้วยหมัดเหล็ก โดยไม่ต้องพึ่งพาการสนับสนุนจากประชาชน เมื่อฮุนเซนได้รับอำนาจแล้ว สิ่งที่เขาทำต่อมาคือการสร้างระบบเผด็จการที่สมบูรณ์แบบมากค่ะ เพื่อให้แน่ใจว่าอำนาจนี้จะไม่หลุดมือไปจากเขาและครอบครัวของเขาอีกต่อไป เมื่อฮุนเซนได้ครองอำนาจแล้ว สิ่งที่น่าตกใจที่สุดคือ การที่เขาได้สร้างระบอบเผด็จการที่ปราบปรามเสรีภาพทางการเมืองอย่างไร้ความปราณี ในการเลือกตั้งปี 2018 พรรคประชาชนกัมพูชาหรือ CPP ของฮุนเซนได้กวาดที่นั่งทั้งหมดในสภาผู้แทนราษฎร 125 ที่นั่ง ทุกคนอาจจะคิดว่านี่เป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ แต่ความจริงแล้วมันเป็นผลมาจากการที่ศาลสั่งยุบพรรคกู้ชาติกัมพูชา หรือ CNPR ซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านหลักออกไปก่อนหน้านั้น การยุบพรรคกู้ชาติกัมพูชานี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นการกระทำที่วางแผนมาอย่างรอบคอบ เพราะพรรคนี้เป็นภัยคุกคามจริงๆ ต่อการปกครองของฮุนเซน ในการเลือกตั้งท้องถิ่นปี 2017 พรรคกู้ชาติกัมพูชาได้คะแนนเสียงเกือบครึ่งหนึ่งของประเทศ แสดงให้เห็นว่าประชาชนเริ่มเบื่อหน่ายการปกครองของฮุนเซน การยุบพรรคนี้ทำให้แกนนำพรรคฝ่ายค้านต้องถูกจับกุม และผู้เห็นต่างทางการเมืองต้องหลบหนีออกนอกประเทศ และประชาชนสูญเสียทางเลือกในการเลือกตั้ง ขณะเดียวกันสื่อมวลชนก็ไม่รอดพ้นจากการปราบปราม ฮุนเซนได้ใช้กลวิธีทางกฎหมายในการกำจัดสื่ออิสระ หนังสือพิมพ์ The Cambodia Daily ซึ่งเป็นสื่อที่มีชื่อเสียงและวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลอย่างสม่ำเสมอ ถูกขู่ปิดหากไม่จ่ายภาษีย้อนหลัง 210 ล้านบาทภายในเวลา 30 วัน จำนวนเงินนี้มากเกินกว่าที่หนังสือพิมพ์เล็กๆจะสามารถจ่ายได้ และชัดเจนว่าเป็นการใช้ภาษีเป็นเครื่องมือปิดสื่อ ต่อมาในเดือนกุมภาพันธ์ 2023 VOD ซึ่งเป็นสื่ออิสระแห่งสุดท้ายของกัมพูชาต้องหยุดเผยแพร่ในประเทศ การหายไปของ VOD หมายความว่าตอนนี้กัมพูชาไม่มีสื่ออิสระเหลืออยู่เลยในประเทศ ประชาชนได้รับข่าวสารเฉพาะจากสื่อที่ควบคุมโดยรัฐบาลเท่านั้น ทำให้การควบคุมข้อมูลข่าวสารเป็นไปได้อย่างสมบูรณ์ ด้านสิทธิมนุษยชน สถานการณ์ในกัมพูชาเลวร้ายมากจนน่าตกใจ ผู้สื่อข่าวที่เหลืออยู่ต้องเผชิญกับความรุนแรงและการข่มขู่อย่างต่อเนื่องค่ะ การเผยแพร่ข่าวสารต่อสาธารณะถูกจำกัดอย่างเข้มงวด ตำรวจเพิกเฉยต่อการทำลายสิ่งแวดล้อมอย่างผิดกฎหมาย และผู้ที่ต่อต้านรัฐบาลก็มักจะหายตัวไปอย่างลึกลับ ในปี 2017 ประเทศกัมพูชา มีคะแนนดัชนีการรับรู้การคอร์รัปชันเท่ากับ 21 คะแนน อยู่ในลำดับที่ 161 จาก 180 ประเทศ นี่หมายความว่ากัมพูชาเป็นหนึ่งในประเทศที่มีการคอร์รัปชันสูงที่สุดในโลก แม้แต่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กัมพูชาก็ยังติดอันดับท้ายๆ แต่สิ่งที่ทำให้กัมพูชากล้าทำตัวเป็นตัวป่วนอย่างไร้ความเกรงใจนั้น ไม่ใช่เพราะความแข็งแกร่งของตัวเอง แต่เป็นเพราะมีมหาอำนาจโลกอย่างจีนคอยหนุนหลัง และนี่ไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบเท่าเทียม แต่เป็นความสัมพันธ์แบบลูกน้องกับนายจ้างอย่างชัดเจน กัมพูชาได้รับประโยชน์อย่างมากจากโครงการ Belt and Road Initiative ของจีน ฮุนเซนเคยประกาศฉลองครบรอบ 10 ปีของโครงการนี้ด้วยความภาคภูมิใจ การลงทุนจากจีนครอบคลุมทุกอย่างที่สำคัญต่อโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ ตั้งแต่สนามกีฬาแห่งชาติเตโช ที่เป็นสัญลักษณ์ของความทันสมัย สนามบินนานาชาติที่เป็นหัวใจของการขนส่ง ยังไงก็ตามค่ะ การช่วยเหลือจากจีนไม่ได้มาฟรีๆ จีนต้องการให้กัมพูชาเป็นตัวแสดงในภูมิภาคที่คอยรับใช้ผลประโยชน์ของจีน ในด้านการทหาร จีนยังให้ความช่วยเหลือแก่กัมพูชาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในการเสริมสร้างความแข็งแกร่งของกองทัพเรือ การช่วยเหลือนี้ไม่ได้มีวัตถุประสงค์เพื่อปกป้องกัมพูชาจากภัยคุกคามภายนอก แต่เพื่อให้กัมพูชาสามารถกดดันประเทศเพื่อนบ้าน และเป็นฐานทัพของจีนในภูมิภาค ความกังวลหลักของนานาชาติคือ จีนอาจจะใช้ท่าเรือและฐานทัพในกัมพูชาเป็นจุดยุทธศาสตร์ในการควบคุมเส้นทางการค้าในอ่าวไทยและช่องแคบมาลากา โครงการที่อาจจะเปลี่ยนแปลงแผนการค้าในภูมิภาคไปตลอดกาลคือโครงการคลองฟูนันเตโช ซึ่งขณะนี้กัมพูชากำลังคาดหวังการสนับสนุนทางการเงินจากจีน โครงการคลองฟูนันเตโชไม่ได้เป็นแค่คลองธรรมดา แต่เป็นเครื่องมือที่จีนอาจจะใช้สร้างอิทธิพลบริเวณกลุ่มแม่น้ำโขงและอ่าวไทย โครงการคลองฟูนันเตโชนี้มีความกังวลหลายประการ ประการแรกคือ มันจะทำให้เรือจีนสามารถเดินทางจากทะเลจีนใต้เข้าสู่อ่าวไทยได้โดยไม่ต้องผ่านช่องแคบมาลากา ซึ่งปัจจุบันถูกควบคุมโดยสิงคโปร์และมาเลเซีย ประการที่ 2 มันจะทำให้จีนสามารถควบคุมการไหลของน้ำในลุ่มแม่น้ำโขง ซึ่งส่งผลต่อเวียดนาม ลาว และไทย ประการที่ 3 มันจะทำให้กัมพูชาพึ่งพาจีนมากขึ้นไปอีก เพราะโครงการขนาดใหญ่แบบนี้จะสร้างหนี้สินมหาศาลที่กัมพูชาไม่สามารถชำระได้ ทำให้ต้องยอมให้จีนเข้ามาควบคุมโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของประเทศ สิ่งนี้หมายความว่าจีนจะสามารถควบคุมเส้นทางการค้าทางน้ำที่สำคัญของภูมิภาคเราได้ และกัมพูชาจะกลายเป็นเหมือนจังหวัดหนึ่งของจีนโดยสภาพ เมื่อเราเข้าใจถึงอิทธิพลของจีนแล้ว ทุกคนคงเริ่มเข้าใจว่าทำไมกัมพูชาถึงกล้าทำตัวเป็นตัวป่วนในอาเซียน เพราะมีจีนหนุนหลังนั่นเองค่ะ แต่พฤติกรรมตัวป่วนของกัมพูชาไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นแบบสุ่มสี่สุ่มห้า แต่เป็นยุทธศาสตร์ที่วางแผนมาอย่างรอบคอบ เพื่อทำลายเอกภาพของอาเซียนจากภายใน ในฐานะที่ได้รับอิทธิพลจากจีน กัมพูชาได้กลายเป็นเครื่องมือในการขัดขวางกลไกการทำงานของอาเซียนในหลายประเด็นสำคัญ ทุกครั้งที่อาเซียนพยายามผ่านมติเกี่ยวกับทะเลจีนใต้ กัมพูชาจะเป็นประเทศแรกที่ยกมือค้าน ทุกครั้งที่มีการพูดถึงประเด็นสิทธิมนุษยชนในเมียนมา กัมพูชาจะหาข้อแก้ตัวว่านี่เป็นกิจการภายในของประเทศ ทุกครั้งที่มีการพูดถึงการควบคุมอาวุธในภูมิภาค กัมพูชาจะโต้แย้งว่าไม่ควรแทรกแซงซึ่งกันและกัน หลักการฉันทามติของอาเซียนที่ต้องการให้ทุกประเทศเห็นต้องพ้องกันก่อนจะออกแถลงการณ์ใดๆ กลายเป็นอาวุธในมือของกัมพูชา การที่กัมพูชาคัดค้านคำแถลงการณ์ใดๆ ก็หมายความว่าอาเซียนไม่สามารถออกแถลงการณ์นั้นได้ ทำให้องค์กรที่ควรจะเป็นเสียงเดียวกันในประเด็นสำคัญๆกลับเงียบเฉย สิ่งที่น่าวิตกมากยิ่งขึ้นคือ กัมพูชายังปฏิเสธความร่วมมือกับชุมชนระหว่างประเทศอย่างเปิดเผย เมื่อรัฐสภายุโรปเรียกร้องให้รัฐบาลยุติการปราบปรามและคุกคามประชาสังคม กัมพูชาก็ปฏิเสธโดยระบุว่ามีความคลาดเคลื่อนและอคติ เมื่อสหประชาชาติเรียกร้องให้ปล่อยตัวนักกิจกรรมที่ถูกจับกุม กัมพูชาก็ปฏิเสธโดยอ้างว่าเป็นเรื่องภายในประเทศ และเมื่อประชาคมโลกเรียกร้องให้เปิดพื้นที่สำหรับสื่ออิสระ กัมพูชาก็ปฏิเสธโดยอ้างว่าสื่อที่มีอยู่เพียงพอแล้ว การกระทำของกัมพูชาได้ท้าทายหลักการพื้นฐานของอาเซียนในเรื่องการไม่แทรกแซงกิจการภายในของกันและกัน แต่ในความเป็นจริง กัมพูชาเองก็แทรกแซงกิจการของประเทศอื่นผ่านการขัดขวางมติของอาเซียน พฤติกรรมตัวป่วนนี้สร้างความไม่แน่นอนในกลไกการทำงานของอาเซียน นักการทูตจากสหภาพยุโรปและอินโดนีเซีย ได้เรียกร้องให้อาเซียนเสริมสร้างกลไกการแก้ไขความขัดแย้งในภูมิภาค เพื่อป้องกันการทวีความรุนแรงขึ้นในอนาคต แต่ข้อเสนอเหล่านี้ก็ถูกกัมพูชาขัดขวางเช่นกันค่ะ เพราะการมีกลไกที่มีประสิทธิภาพในการแก้ไขปัญหา จะทำให้จีนไม่สามารถใช้กัมพูชาเป็นเครื่องมือได้ แต่ประเทศที่ได้รับผลกระทบจากพฤติกรรมตัวป่วนของกัมพูชามากที่สุด ก็คือประเทศไทยของเราค่ะ เมื่อพูดถึงผลกระทบที่ประเทศไทยเราได้รับจากพฤติกรรมตัวป่วนของกัมพูชา แกมโตต้องขอบอกเลยว่า เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่เป็นปัญหาที่มีมาตั้งแต่ฮุนเซนขึ้นสู่อำนาจ และกำลังทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชา เป็นปัญหาที่ยืดเยื้อมาหลายทศวรรษ แม้ว่าทั้งสองประเทศจะมีกลไกความร่วมมือในประเด็นชายแดนร่วมกัน แต่ก็ยังคงมีปัญหาการรุกล้ำชายแดนอย่างต่อเนื่อง ปัญหาชายแดนไทย กัมพูชาไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรื่องแนวเขตเท่านั้น แต่รวมไปถึงการใช้ประเด็นชายแดนเป็นเครื่องมือทางการเมืองด้วย การที่กัมพูชายื่นเรื่องไปยังศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือ ICJ ไม่ใช่เพราะต้องการแก้ไขปัญหาอย่างสันติ แต่เป็นการใช้กลไกระหว่างประเทศเป็นเครื่องมือกดดัน และสร้างภาพลักษณ์ว่าไทยเป็นประเทศรุกรานเพื่อนบ้าน การใช้ ICJ เป็นเครื่องมือการเมืองนี้ สร้างความเสียหายต่อภาพลักษณ์ของไทยในเวทีโลก เพราะทำให้ดูเหมือนว่าไทยเป็นประเทศใหญ่ที่รังแกประเทศเล็ก และไม่เคารพกฎหมายระหว่างประเทศ แม้ว่าความเป็นจริงจะเป็นอย่างอื่น แต่การประชาสัมพันธ์ของกัมพูชาในเวทีโลกทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในมิติทางเศรษฐกิจ ไทยมีความได้เปรียบทางการค้ากับกัมพูชา แต่ถ้าหากมีการปิดด่านชายแดนเนื่องจากความตึงเครียดทางการเมือง การส่งออกของไทยมูลค่า 9,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ จะได้รับผลกระทบโดยตรงค่ะ แต่กัมพูชาก็ใช้ประเด็นนี้เป็นอาวุธกดดันไทยเมื่อมีความขัดแย้ง เหตุการณ์ที่เป็นตัวอย่างชัดเจนของพฤติกรรมตัวป่วนของกัมพูชา และคนไทยหลายคนคงจำได้ คือเหตุการณ์จลาจลในปี 2003 ที่สถานทูตไทยในพนมเปญถูกเผา เหตุการณ์นี้เริ่มต้นจากข้อมูลที่ผิดในหนังสือพิมพ์กัมพูชา กล่าวหาว่านักแสดงหญิงไทยอ้างว่านครวัดเป็นของประเทศไทย แต่ความจริงคือนักแสดงคนนั้นไม่เคยพูดอะไรเกี่ยวกับนครวัดเลย รัฐบาลกัมพูชาไม่ได้พยายามหยุดยั้งการแพร่กระจายของข่าวลือนี้ แต่กลับปล่อยให้สถานการณ์บานปลาย จนทำให้เกิดความรุนแรงในวงกว้าง เพื่อส่งสัญญาณให้ไทยเห็นว่าความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นอยู่กับการที่ไทยยอมรับข้อเรียกร้องจากกัมพูชา เหตุการณ์นี้ทำให้ธุรกิจไทยในกัมพูชาเสียหายหลายพันล้านบาท นักลงทุนไทยสูญเสียความมั่นใจในการลงทุนในกัมพูชา และความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนทั้งสองประเทศก็ได้รับความเสียหาย จนถึงปัจจุบันสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชายังคงตึงเครียดอย่างต่อเนื่อง มีรายงานการลุกล้ำอาณาเขตไทยโดยกองกำลังติดอาวุธกัมพูชาอย่างสม่ำเสมอ การมีกองกำลังติดอาวุธประจำการตลอดเส้นชายแดน แสดงให้เห็นถึงความไม่ปกติของสถานการณ์ การลุกล้ำมักเกิดขึ้นในพื้นที่ที่มีทรัพยากรธรรมชาติ หรือในช่วงเวลาที่มีความตึงเครียดทางการเมือง การลุกล้ำเหล่านี้ไม่ใช่การกระทำของทหารระดับล่างที่ไม่เข้าใจแนวเขต แต่เป็นนโยบายระดับสูงที่มีจุดประสงค์เพื่อกดดันไทย หลายคนอาจจะหวังว่าเมื่อมีการเปลี่ยนผ่านผู้นำจากรุ่นเก่าสู่รุ่นใหม่ สถานการณ์อาจจะดีขึ้น แต่ความเป็นจริงกลับเป็นอย่างอื่นค่ะ เพราะระบบที่สร้างขึ้นมานั้นถูกออกแบบมาให้สืบทอดต่อไป ไม่ใช่เพื่อการเปลี่ยนแปลง ฮุนมาเนตแม้อายุเพียง 45 ปี แต่ได้รับการศึกษาแบบตะวันตกที่สหรัฐอเมริกา รวมถึงทั้งจบการศึกษาระดับปริญญาโทจาก New York University แต่การศึกษาแบบตะวันตกนี้ไม่ได้ทำให้เขามีความคิดแบบประชาธิปไตยเลย เขาถูกปลุกปั้นมานานหลายปีให้เป็นผู้สืบทอดที่สมบูรณ์แบบของระบอบฮุนเซน การเปลี่ยนผ่านอำนาจนี้ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงทางการเมือง แต่เป็นการสืบทอดอำนาจแบบราชวงศ์ในระบบการเมืองสมัยใหม่ ฮุนมาเนตได้รับการฝึกฝนให้เข้าใจในระบบที่พ่อสร้างขึ้น และมีหน้าที่รักษาระบบนั้นเอาไว้ ไม่ใช่เปลี่ยนแปลงมัน เขารู้ดีว่าอำนาจของเขามาจากการสนับสนุนของจีน และการรักษาความสัมพันธ์กับจีนเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดขณะเดียวกันโครงสร้างอำนาจบ้านใหญ่ยังคงอยู่และแข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิม ฮุนมาเนตได้รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ฮุนมานิตดูแลกิจการด้านธุรกิจและเศรษฐกิจ ฮุนมานีดูแลกิจการด้านความมั่นคง เตียเซยฮาดูแลกิจการด้านการต่างประเทศ และเตียโซคาดูแลกิจการด้านสื่อสารและประชาสัมพันธ์ การแบ่งงานแบบนี้ทำให้ครอบครัวฮุนเซนสามารถควบคุมทุกด้านของการปกครองประเทศ สิ่งที่น่าตกใจมากกว่านั้นคือ แทนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น ระบอบของฮุนมาเนตกลับมีการปราบปรามที่รุนแรงขึ้น มีการจับกุมนักกิจกรรมเพิ่มขึ้น และปิดองค์กรสังคมเพิ่มขึ้น ดูเหมือนกับว่าฮุนมาเนตต้องการพิสูจน์ให้เห็นว่าเขาไม่อ่อนแอกว่าพ่อ และสามารถใช้อำนาจได้อย่างเด็ดขาด การที่กัมพูชายังคงดำเนินนโยบายตัวป่วนต่อไปภายใต้ผู้นำรุ่นใหม่นี้ ไม่ได้ส่งผลกระทบเฉพาะต่อประเทศเพื่อนบ้านเท่านั้น แต่ยังคุกคามความมั่นคงของทั้งภูมิภาคในระยะยาว อาเซียนอาจจะต้องเผชิญกับความเป็นไปได้ที่จะแตกแยก ประเทศสมาชิกอื่นๆ อาจจะต้องหาวิธีการใหม่ในการจัดการกับปัญหาภูมิภาคที่ไม่ต้องพึ่งพากลไกของอาเซียน ซึ่งจะทำให้อาเซียนสูญเสียบทบาทและความสำคัญในที่สุด จากทุกอย่างที่เราได้พูดคุยกันมาอย่างละเอียด แกมโตคิดว่าทุกคนคงเข้าใจแล้วว่าทำไมกัมพูชาภายใต้การปกครองของฮุนเซนและต่อมาเป็นฮุนมาเนตถึงได้กลายเป็นตัวป่วนที่สำคัญทั้งในระดับอาเซียนและต่อประเทศไทยโดยเฉพาะ ปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดพฤติกรรมนี้มีหลายประการที่เชื่อมโยงกัน ประการแรกคือระบอบการปกครองแบบเผด็จการที่ขาดการตรวจสอบ การที่ฮุนเซนสามารถครองอำนาจได้นาน 38 ปี โดยไม่มีการตรวจสอบจากฝ่ายค้านหรือสื่อมวลชน ทำให้เขาสามารถใช้อำนาจตามอำเภอใจ การปราบปรามฝ่ายค้าน การควบคุมสื่อมวลชน และการละเมิดสิทธิมนุษยชน ล้วนเป็นเครื่องมือที่ทำให้เขาใช้รักษาอำนาจ ประการที่ 2 คือการพึ่งพาอิทธิพลจีนอย่างมาก การที่กัมพูชาได้รับการสนับสนุนจากจีนทำให้ประเทศนี้กล้าที่จะท้าทายประเทศเพื่อนบ้าน และขัดขวางกลไกของอาเซียน เพราะรู้ว่ามีจีนคอยหนุนหลังอยู่ ความสัมพันธ์นี้ไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบเท่าเทียม แต่เป็นความสัมพันธ์แบบลูกน้องกับเจ้านาย ที่กัมพูชาต้องรับใช้ผลประโยชน์ของจีน ประการที่ 3 คือมรดกทางประวัติศาสตร์ที่สร้างความไม่ไว้วางใจต่อประเทศเพื่อนบ้าน การถูกทำลายล้างโดยเขมรแดง การสูญเสียประชากรจำนวนมาก และการขาดแคลนผู้นำที่มีวิสัยทัศน์แบบประชาธิปไตยทำให้กัมพูชาไม่เชื่อในระบบความร่วมมือระหว่างประเทศ และมักจะใช้วิธีการเผชิญหน้าแทนการเจรจา การแก้ไขปัญหานี้ไม่ใช่เรื่องง่าย และจำเป็นต้องใช้เวลายาวนาน จำเป็นต้องมีความร่วมมือจากหลายฝ่าย ประการแรก ชุมชนระหว่างประเทศ ต้องเพิ่มการกดดันให้กัมพูชาปฏิรูปการเมืองภายใน โดยใช้มาตรการทางเศรษฐกิจและการทูต แต่ต้องระวังไม่ให้การกดดันนี้ทำให้กัมพูชาเข้าไปพึ่งพาจีนมากขึ้น ประการที่ 2 อาเซียนจำเป็นต้องเสริมสร้างกลไกการแก้ไขความขัดแย้งที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ต้องพิจารณาปรับปรุงหลักการฉันทามติให้สามารถรับมือกับสมาชิกที่ทำตัวเป็นตัวป่วนได้ การพึ่งพาฉันทามติเท่านั้นอาจไม่เพียงพอในยุคที่มีการแข่งขันทางยุทธศาสตร์ระหว่างมหาอำนาจ ประการที่ 3 ประเทศในภูมิภาคต้องร่วมมือกันลดการพึ่งพาจีนของกัมพูชา โดยเสนอทางเลือกทางเศรษฐกิจและการพัฒนาที่ดีกว่า การลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน การช่วยเหลือด้านการศึกษา และการสร้างความเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจที่ไม่ผูกมัดทางการเมืองสำหรับประเทศไทยเรา การรับมือกับกัมพูชาจำเป็นต้องใช้ทั้งกลยุทธ์ทางการทูตและมาตรการทางเศรษฐกิจ โดยคงไว้ซึ่งความแข็งแกร่งในการปกป้องอธิปไตย แต่ยังคงเปิดช่องทางการเจรจาเพื่อสันติภาพในระยะยาว ไทยต้องเตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด แต่ยังคงหวังในสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ นอกจากนี้ไทยควรเสริมสร้างความร่วมมือกับประเทศอื่นๆในอาเซียน เพื่อลดอิทธิพลของกัมพูชาในการขัดขวางมติของอาเซียน การสร้างกลุ่มประเทศที่มีความคิดเห็นคล้ายกันภายในอาเซียน อาจเป็นทางออกหนึ่งในการรับมือกับปัญหานี้ เพราะท้ายที่สุดแล้วเราทุกคนอยู่ในภูมิภาคเดียวกัน และความมั่นคงของภูมิภาคจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ ทุกประเทศร่วมมือกันอย่างสร้างสรรค์ ไม่ใช่เป็นแค่ตัวป่วนที่สร้างปัญหาให้กันและกัน แต่ปัญหานี้จะแก้ไขได้ก็ต่อเมื่อกัมพูชาเองตัดสินใจจะเปลี่ยนแปลง และในขณะนี้ยังไม่มีสัญญาณว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ แก้มโตขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามฟังเรื่องราวยาวเหยียดนี้จนจบนะคะ เรื่องราวของกัมพูชาและพฤติกรรมตัวป่วนในอาเซียนนี้ เป็นเรื่องที่ซับซ้อนและมีหลายมิติ แต่แก้มโตหวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนเข้าใจมากขึ้น เกี่ยวกับสถานการณ์การเมืองที่ซับซ้อนในภูมิภาคของเรา และเห็นภาพใหญ่ของผลกระทบที่มีต่อประเทศไทยและอาเซียน เรื่องราวนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องของอดีต แต่เป็นเรื่องของปัจจุบันและอนาคต การที่เราเข้าใจปัญหานี้จะช่วยให้เราเตรียมความพร้อม รับมือกับความท้าทายที่จะเกิดขึ้น และอาจจะช่วยหาทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนในภูมิภาค ถ้าทุกคนชอบเนื้อหาแบบนี้ที่มีการวิเคราะห์เชิงลึกเกี่ยวกับประเด็นทางการเมือง และความมั่นคงในภูมิภาค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชม และทุกคนมีความคิดเห็นยังไง สามารถคอมเมนต์บอกแก้มโตได้เลยนะคะ มีประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับกัมพูชาบ้างไหม หรือมีความคิดเห็นเกี่ยวกับทางออกของปัญหานี้ยังไง อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆ ในคลิปหน้าแก้มโตจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของจีนและนโยบายเข็มขัด และเส้นทางในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือสถานการณ์ในเมียนมาที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของภูมิภาค แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ